สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีในตอนกำเนิดสุดสาคร ซึ่งตอนนี้นะคะนับว่าเป็นตอนที่สี่แล้วสำหรับเรื่องราวในตอนนี้นะคะ ขออนุญาตท้าความกลับไปนะคะ ในตอนที่ผ่านมาสักเล็กน้อยเนาะ จากตอนที่ผ่านมานะคะ นางเงือกเนี่ยได้คลอดสุสาครออกมาแล้ว แล้วก็พระฤาษีนะคะหรือพระโยคีนะคะ ได้เป็นผู้ตั้งชื่อให้กับเด็กคนนี้นะคะ นั่นคือสุสาครอ่าแล้วก็ได้ชุบเลี้ยงตามคำฝากฝังของนางเงือกนะคะ ว่าตัวเนี้ยเป็นเงือกก็ไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้ เพราะว่าลูกของตนเนี่ยเป็นมนุษย์นะคะอ่า ชาติเนื้อเชื้อพันธุ์เนี่ยมันแตกต่างกัน ตัวเองไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกเนี่ยในน้ำเหมือนกับเผ่าพันธุ์เงือกได้นะคะ ก็เลยฝากฝังพระฤาษีเนี่ยให้เลี้ยงดูเสมือนเป็นลูกเป็นหลานให้หน่อย ซ้ำกับได้สอน วิชาอาคมเนาะอ่าวิชาความรู้ต่างๆนะคะ ให้กับสุสาครนะคะ จนกระทั่งว่าตอนนี้นะคะ สุสาครเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กในวัยสามปีแล้วนะคะ มาดูกันซิว่าเรื่องราวนะคะ หลังจากที่น้องตอนนี้อายุครบสามปีแล้วเนี่ยจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ อยู่วันหนึ่งถึงเวลาสิทาเท่า สำรวมเข้านั่งฌานกุมารหนี ลงเล่นน้ำปล้ำปลาในวารี แล้วขึ้นขี่ขับขวางไปกลางชน พอพบม้าหน้าเหมือนมังกรร้าย แต่กลีบกลาย นั้นเป็นม้าหน้าฉงน หางเหมือนอย่างหางนาคปากคำรน กายพิกล กำยำดูดำนิน กุมาราถาโถมเข้าโจมจับ มังกรรับรบประจันไม่ผันผิน เข้าคาบคอโหนกกษัตริย์จะกัดกิน กุมารดิ้นโดดขึ้นนั่งหลังอาชา ม้าสะบัดผัดหลุดยังหยุดหาง ดูกลิ้งกลางเกลียวคลื่นลื่นถลา ตลบเลี้ยวเรี่ยวแรง แผงศักดา เสียงชลาเลื่อนลั่นสนั่นดัง จนค่ำพบ รบรุดไม่หยุดหย่อน สุดสาครภาวนาคาถาขัง ถึงสินทบ ขบขย่ำด้วยกำลัง ไม่เข้าหนังแน่นเหนียวคงเขี้ยวงา แต่มืดมัวกลัวปู่ไม่อยู่รบ แฉลบหลบขึ้นตลิ่งวิ่งถลา ถึงโยคีดีใจไหว้วันทา บอกเจ้าตาตามจริงทุกสิ่งอัน ไปเที่ยวเล่นเห็นอ้ายอะไรไม่รู้ ดำทั้งตัวหัวหูมันดูขัน ข้าเข้าจับกับขบต้องรบกัน แต่กลางวันจนเดี๋ยวนี้ฉันหนีมา ตอนนี้นะคะ สุสาครเนี่ยก็จากที่บอกไปนะคะว่าได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กในวัยสามขวบแล้วนะคะ และน้องเนี่ยก็ชอบวิ่งเล่นซุกซนเอามามากเลยนะคะ ว่างๆน้องก็จะหลบหนีพระเจ้าตาหรือพระโยคีเนี่ยออกไปเที่ยวเล่นอยู่เป็นประจำนะ แล้ววันนี้นะคะ บังเอิญบังเอิญนั้นนะคะที่น้องเนี่ยไปเล่นน้ำนะคะ ไปเล่นกับเหล่าหมู่ปลาอยู่เนี่ย น้องได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะคะ ที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับสัตว์น้ำที่น้องเคยเห็นอ่าเพราะว่าอะไรคะ อย่างที่บอกไปนะคะเขาบอกว่า พอพบม้า หน้าเหมือนมังกรร้าย แต่กลีบกลายนั้นเป็นม้าหน้าฉงน ก็คือสิ่งที่น้องเห็นเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของสัตว์ที่เป็นม้านะคะ แต่ทว่าหน้าตาของม้าตัวเนี้ย มันแปลกตรงที่มีหน้าตาเหมือนกับมังกรนะคะอ่าก็คือเนาะรูปลักษณะหน้าตาอ่ารูปร่างเนี่ยนะคะ เป็นม้านี่แหละ แต่กลับมีหน้าตาเนี่ยเป็นมังกรนะคะสามเขาบอกว่า หางเหมือนอย่างหางนาคปากคำรน กายพิกลกำยำดูดำนิน ก็คือนะคะ นอกจากหน้าตาที่เหมือนกับมังกรแล้วเนี่ยนะคะ หางเนี่ยยังไปเหมือนกับนาคหรือพญานาคด้วยนะคะ ก็คือเป็นสัตว์ในตระกูลงูใหญ่อ่าจะบอกประมาณนั้นเนาะ แล้วผิวกายเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะ ตลอดตั้งแต่หัวตลอดเท้าเนี่ยนะคะ เป็นสีดำสนิทหมดเลย ดำนินคือดำออกเงาๆนะคะ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกให้นักเรียนนึกถึงนะคะ สีดำที่มีความเป็นประกายอย่างเช่นโอเลี้ยงอย่างเงี้ยนะคะอ่าดำแบบดำดำเลยอะประมาณนั้นนะคะ หรือเฉาก๊วยอย่างเงี้ยนะคะที่อ่าเฉาก๊วยที่เป็นขนมเนี่ยอ่ามันจะมีความดำใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเงาเงาอ่ะประมาณนั้นนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ สีดำประมาณนั้นแหละนะคะ พอสุสาครเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกแบบประหลาดใจอ่าประหลาดใจแล้วก็แบบอยากรู้อยากเห็นเนาะตามประสาของเด็กใช่ไหมคะ ก็ได้ เข้าไปหวังที่จะจับเล่นเนาะถึงเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะคะ แต่พอเข้าไปเนี่ยนะคะอ๋อเจ้าสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือนมังกรเนี่ย กลับไม่ยอมสิคะกลับไม่เล่นด้วยนะคะซ้ำยังกัดเข้าที่คอของสุสาครนะคะสุสาครก็ดิ้นหนีค่ะพยายามกระโดดหลบหนีเนาะจนกระทั่งหลบไปอยู่บนหลังของม้าตัวนี้ได้นะคะอ่า พอขึ้นไปได้เนี่ยนะคะเจ้าม้าประหลาดตัวเนี้ย ก็ไม่ยอมอีกนะคะ พยศไปพยศมานะคะสะบัดเพื่อจะให้มันตัวของสุสาครเนี่ยนะคะหลุดออกไปเนาะอ่าคราวนี้พอสุสาครแบบก็เหมือนกับว่าไม่ยอมค่ะต่างฝ่ายต่างยื้อยุดกันเนาะสุสาครก็อยากจะจับเจ้าม้าก็อยากจะหนีใช่ไหมคะจึงกระทั่งว่าเนี่ยนะครับเจ้าม้าเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเอาไงดีก็ต่อสู้กันด้วยกำลังเลยค่ะอ่าสุสาครพอเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าเราใช้กำลังแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดน่าจะเอาไม่ได้แล้วแหละนะคะอ่า ก็เลยเหมือนกับว่ามีการร่ายคาถาค่ะ ร่ายคาถาเพื่อที่จะป้องกันพยันตรายของเจ้าม้าตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าเจ้าม้าตัวนี้นะคะก็ไม่ได้กัดครั้งเดียวนะกัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คราวนี้นะคะกัดเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ กลับทำอะไรสุสาครไม่ได้เลยเพราะว่าคาถาที่สุสาครร่ำเรียนมันเนี่ยจากพระเจ้าตาเนี่ยนะคะ มีความพิเศษมากๆเลยนะคะคุ้มครองพยันตรายได้ทุกชนิดนะพอจะมากัดลงไปเนี่ยนะคะก็ไม่ปรากฏเลยแม้แต่รอยเขี้ยวไม่เข้าลงไปเลยก็ว่าได้นะคะ สู้กันไปสู้กันมานะคะเขาบอกว่าสู้กันจนเหมือนกับนะคะเสียงของอ่าเนี่ยเสียงชลาเลื่อนลั่นสนั่นดังก็เหมือนกับว่าสู้กันจนแบบเสียงเนี่ยกึกก้องไปทั่วท้องน้ำเลยไปทั่วท้องสมุทรเลยก็ว่าได้เนาะเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะคะก็ถือเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังอยู่มากพอสมควรนะคะอ่า ซ้ำมาเจอกับสุสาครนะคะที่เป็นเด็กที่ดื้อซนแต่มีความพิเศษคือมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะสุสาครเนี่ยเป็น ลูกครึ่งเนาะของมนุษย์แล้วก็อมนุษย์นะคะก็เลยมีความสามารถ พิเศษ กว่าเด็กทั่วไปแล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากพระโยคีพระฤาษีด้วยเนาะก็เลยเหมือนกับว่าเสริมความพิเศษของตัวเองขึ้นไปอีกนะคะ คราวนี้เนี่ยค่ะสุสาครเนี่ยก็ยื้อยุดกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะคะตั้งแต่เช้าซะจนพบค่ำ ก็เกรงว่าพระเจ้าตาเนี่ยจะถามหานะสิออกมาตั้งนานตั้งนานเนี่ยพระเจ้าตาจะเป็นห่วงก็เลยกลับไปค่ะเขาเลยขอนี้กลับไปก่อนเนาะปล่อยให้เจ้าสัตว์เนี่ยนะคะจะไปไหนก็ไปซะอ่าส่วนเองเนี่ยก็จะกลับไปที่พระอาสมของพระเจ้าตาหรือพระฤาษีซะก่อนนะคะพอกลับมาถึงเนี่ยนะคะก็ นะคะเข้าไปไหว้วันทาพระเจ้าตาสวัสดีครับเนี่ยนะคะ ก็นะคะ พอเจอกับเจ้าตาเนี่ยก็มีความตื่นเต้นกับการที่ได้ไปเจอกับสัตว์ประหลาดตัวนี้มาก็ได้เล่าให้พระเจ้าตาฟังว่าเนี่ย พระเจ้าตาหลานอ่ะไปเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมาเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆเลยคือตัวเป็นม้านะแต่ว่าหัวเป็นมังกรอุ้ยแปลกมากเลยพระเจ้าตาหลานไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันคือตัวอะไรเหรออ่าก็เหมือนกับมีการแบบสอบถามด้วยแล้วก็พูดคุยกับเจ้าตาเหมือนกับว่าเนี่ยตื่นเต้นกับที่ได้เห็นสัตว์ตัวนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะคะนอกจากเห็นไม่พอก็ยังเล่าอีกว่าตัวเองเนี่ยนะคะได้เข้าไปต่อสู้กับสัตว์ตัวนี้ด้วยเนาะก็ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะก็ อย่างที่บอกไปว่าสัตว์ตัวนี้นะคะมันมีความแข็งแกร่งเอามากๆเลยเนาะสุสาครก็ นะคะยังไม่สามารถที่จะทำอะไรสัตว์ตัวนี้ได้นะคะ พระทรงศิลป์ยินสุดสาครบอก นึกไม่ออกอะไรกัดหรือมัจฉา จึงเล็งญาณฌานชิดด้วยฤทธา ก็รู้ว่าม้ามังกรสมจรกัน คั้นลูกมีศีรษะมันเหมือนพ่อ ตัวตีนต่อเหมือนแม่ช่างแปรผัน หางเป็นนาคมาข้างพ่อมันต่อพัน พระทรงทันแจ้งกระจ่างด้วยทางญาณโอ้ขอโทษค่ะด้วยทางฌาน จึงนึกว่าม้านี้มันมีฤทธิ์ จำจะคิดจับไว้ให้พระหลาน ได้ตามติดบิตุรงพงวงวาน สิทาจารย์ดีใจจึงไขความ ม้าตัวนี้ ดีจ้านแจ้วหลานเอ๋ย เป็นกระเทยเขี้ยวเพชรไม่เข็ดขาม จับไว้ขี่มีสง่ากล้าสงคราม จะได้ตามบิตุเรศไปเขตคัน พอพระฤาษีนะคะได้ฟังคำที่สุสาครบอกเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกหรอกว่าไอสัตว์ตัวที่หลานบอกเนี่ยมันคือตัวอะไรนะคะก็เหมือนกับมันนึกบอกว่าเอ๊ะไอตัวที่มันกัดหลานมาเนี่ยมันเป็นปลาไหมนะ เอ๊ะหรือมันเป็นม้าหรือมันเป็นอะไร ก็ยังดูไม่ออกใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสุสาครเนี่ยเห็นสัตว์ตัวนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าไอตัวนี้คืออะไรพอมาถามพระเจ้าตาพระเจ้าตาก็บอกว่ายังไม่รู้เนาะ ท่านเนี่ยก็เลยลอง เข้าฌานดูเนาะเพื่อจะดูว่าเอ๊ะ ไอ้เจ้าสัตว์ตัวเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ พอเข้าฌานไปใช่ไหมคะท่านก็นึกภาพตามใช่ไหมตามที่สุสาครบอก ก็สามารถนึกถึงสัตว์ตัวหนึ่งได้นะคะ ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยนะคะก็คือ เขาบอกว่าคันลูกมีศีรษะมันเหมือนพ่อนะคะบอกว่าหัวของมันเนี่ยเหมือนพ่อนะคะ ตัวตีนต่อจะเหมือนแม่ช่างแปรผันตั้งแต่ เลยศีรษะลงมานะคะบรรดาร่างกายนะคะทั้งตัวทั้งเท้าเนี่ยนะคะ เหมือนแม่ของมันอ่า หางเป็นนาคมาข้างพ่อมันต่อพัน ก็คือหางเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกันนาคเป็นเชื้อวงเดียวกับพ่อเนาะพ่อพ่อเนี่ยเป็นมังกรนะคะอ่าส่วนแม่เนี่ยเป็นม้านะคะคุณนำขออภัยเนาะเพราะว่าคุณนำเคยบอกก่อนแล้วนี้ว่าอ่าแม่ของตัวเนี้ยนะคะเป็นมังกรมีพ่อเป็นม้านะขออภัยด้วยนะจริงๆเนี่ยพ่อเขาเป็นมังกรแม่เป็นม้านะคะอ่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาบอกว่าเนี่ยคันมีลูกศีรษะมันเหมือนพ่อก็คือหัวเนี่ยเป็นมังกรเหมือนกับพ่อนะคะตัวตีนต่อเหมือนแม่ช่างแปรผันก็คือตั้งแต่ตัว ตัวเท้านะคะลำคอลงมาเนี่ยเหมือนแม่เขาหมดเลยนะคะ หางเป็นนาคมาข้างพ่อมันต่อพันก็คือหางเนี่ยเป็นเหมือนนาคก็คือเป็นญาติกับพ่อ พ่ออ่าเป็นมังกรใช่ไหมนะคะสัตว์ในวงเดียวกันก็จะมีอะไรบ้างที่เป็นสัตว์วิเศษก็บรรดาเหราบรรดานาคใช่ไหมคะอ่าก็เลยบอกว่าเนี่ยหางก็เหมือนกับบรรดาญาติของมันนั่นแหละนะเป็นพญานาคนะคะ พระฤาษีก็เลยรู้เลยว่าเออไอสัตว์ตัวนี้มันเป็นสัตว์วิเศษนะม้ามังกรอ่านะคะ จึงนึกได้ว่าเอ๊ะม้าตัวนี้นะครับมันวิเศษเนาะมันมีฤทธิ์มากเลยเห็นที่เนี่ยอยากจะจับเอาไว้ให้หลานเราเนี่ยได้ลองใช้อ่าเพราะว่านะครับพระฤาษีเนี่ยรู้อยู่แล้วว่านะภายภาคหน้าอนาคตเนี่ยสุสาครเนี่ยจะต้องออกตามหาพระอภัยมณีผู้เป็นพ่ออย่างแน่นอนรู้ด้วยทางฌานตั้งแต่เกิดก็ว่าได้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะอ่า พอรับรู้ถึงว่าจะมาตัวเนี้ยเป็นสัตว์อะไรแล้วเนาะคิดจะจับแล้วเนี่ยก็เหมือนกับลองวางแผนดูซิจะทำยังไงดีนะ ก็เหมือนกับว่านะคะไขความให้หลานฟังว่าเอ๊ะไอ้ม้าตัวที่เจ้าหินเนี่ยนะคะสัตว์ประหลาดเนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้นะมันเป็นม้ามังกรนะอย่างนั้นก็ว่าไปม้าตัวนี้เนี่ยมันดีนะหลานนะเออมันไม่มีเพศมันเป็นกระเทยเขี้ยวเพชรไม่เข็ดขามก็คือเหมือนกับว่า ม้าเนี่ยมันไม่มีเพศนะคะคำว่าเป็นกระเทยคำว่ากระเทยที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่สามารถระบุเพศได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะอ่ะเขี้ยวเพชรไม่เข็ดขามก็คือเขี้ยวของมันเนี่ยนะคะ เป็นเพชรนี่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะถ้าเจ้าได้ขี่นะได้จับมันมาเป็นสัตว์รับใช้เจ้านะ ภายภาคหน้าเนี่ยเจ้าสามารถนำมันออกไปสู่การสงครามและตามหาพ่อของเจ้าได้อย่างสบายๆหรือก็ว่าได้อ่าก็เหมือนกับว่า ก็อยากให้หลานได้ใช้สัตว์ตัวนี้นะครับมาเป็นเสมือนเพื่อนเนาะแล้วก็เป็นพาหนะคู่เคียงหลานไปซึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าถือเป็นตัวละครที่สำคัญเนาะ แล้วบอกมนต์กลเล่ กระเท่ให้ จะจับได้ด้วยพระเวทวิเศษขยัน สุดสาคร นอนบ่นมนต์สำคัญ ได้แม่นมั่นเหมือนหนึ่งจิตไม่ผิดเพี้ยน จึงลงหวายสายเอกเสกประทับ ไว้สำหรับผูกรั้งเหมือนบังเหียน แล้วนอนบ่นมนต์เก่าที่เล่าเรียน จนสิ้นเทียนเพลินหลับระงับไป พอเช้าตู่รู้สึกให้นึกแค้น ฉวยเชือกแล่น ลงมหาชลาไหล ขึ้นขี่ปลาพาว่ายคล้ายคล้ายไป ถึงคลื่นใหญ่มองเขม้นเห็นสินทบ กระโดดโครง กระโดดโครมโทมถึงเข้าถึงหนวด มังกรหวดหางกระวัดทั้งกัดขบ พองหลุดมือ หรือกลับ ก็รับเอ้ยขอโทษทีค่ะพอหลุดมือ หรือกลับเข้ารับรบ โจรประจบจับหนวด กระหมวดรั้ง เอาลงหวายสายสิญจน์ สวมศีรษะ ด้วยเดชะพระเวทวิเศษขัง ม้ามังกรอ่อนดิ้นสิ้นกำลัง ขึ้นหลังนั่งแล้วกุมารก็อ่านมนต์ พอพระฤาษีนะคะได้ถ่ายทอด มนต์วิเศษให้สุสาครแล้วเพื่อที่จะเอาไปจับม้ามังกรตัวนี้นะคะสุสาครก็ขยันขยันค่ะนักเรียนนะคะขยันในการท่องมนต์นะคะนอนไปเนี่ยกระดาษแอบท่องมนต์ไปด้วยเนาะเพราะหวังให้เนี่ยสามารถจดจำได้นะคะซึ่งสุสาครก็ทำได้สำเร็จจริงๆนะ น้องสามารถจำมนต์บทที่จะจับม้ามังกรตัวนี้ได้ด้วยนะภายในระยะเวลาไม่นานนักนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะพระฤาษีเนี่ยเนี่ยก็ได้มอบสิ่งวิเศษให้อย่างหนึ่งนั่นก็คือ เส้นหวายนะคะเส้นหวายเขาว่าหวายสายเอกก็คือหวายที่เอามาถัก เป็นเส้นนะคะอ่าซึ่งหวายตัวนี้นะคะมันมีความพิเศษคือ ถูกปลุกเสกเอาไว้แล้วเนี่ยก็มอบให้กับสุสาครเนี่ย เอาไว้ในการไปผูกจับม้ามังกรเนี่ยให้เหมือนกับบังเหียนบังเหียนก็คือเป็นอ่าเสมือนกับ เชือกเนาะเป็นสายบังคับม้านะคะอ่าตัวนั้นแหละนะคะ สุสาครเนี่ยก็นอนไปแล้วก็บ่นมนไปคือการท่องมนไปนะคะจนกระทั่งว่าเทียนเนี่ยดับลงก็คือสมัยก่อนเวลาเขาอ่านหนังสืออ่านอะไรเขาจะจุดเทียนจุดตะเกียงใช่ไหมก็เอาตัวเนี้ยนะคะอ่าท่านสุนทรภู่ก็เลยเอา เนื้อหาของการกระทำเนี้ยนะคะเอามาแต่งในวรรณคดีด้วยก็คือ พอเทียนดับปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องจบแล้วนะจะไม่อ่านต่อแล้วก็คืออ่านเท่านี้ก็พอนะคะสุนทรก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะคะคืออ่านจนกระทั่งว่าเทียนดับ พอเทียนดับปุ๊บจบนอนได้นะคะอ่ามันเป็นกลวิธีสมัยก่อนเนาะถ้าเกิดเทียนไม่ดับอย่าหยุดอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเป็นเหมือนการฝึกความจำนั่นแหละเนาะอ่า คราวนี้เนี่ยนะคะพอรุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยสุสาครก็ไม่รอช้าเลยจ้านะคะฉวยเอาเส้นหวายนะคะเขาบอกว่าฉวยเชือกเล่นลงมหาชลาลัยเขามาเชือกตัวนี้ก็มาถึงเส้นหวายนะคะอ่า แล้ววิ่งลงไปในมหาสมุทรในทะเลนะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ขึ้นขี่ปลานะคะอ่าน้องวิเศษมากเลยนะน้องขี่ปลาได้ด้วยนะคะซึ่งปลาเนี่ยน่าจะเป็นปลาใหญ่นะคะอ่า พอขี่ปลาไปเนี่ยนะคะถึงกลางทะเลเนี่ยก็ไปพบกับม้ามังกรตัวนี้เข้านะ ก็ เอาละพร้อมแล้วเวลาแล้วถึงเวลาที่ฉันจะจับเธอแล้วนะยอมมาเป็นของของเราซะดีๆนะคะก็กระโดดเข้าไปค่ะแล้วดึงเอาหนวดของ ม้ามังกรนะคะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเขามีหน้าเป็นมังกรใช่ไหมเขาก็ต้องมีเส้นหนวดใช่ไหมคะสุดท้ายก็ไปดึงเอาหนวดไว้เลยค่ะเพื่อจะจับม้ามังกรตัวนี้ไว้นะคะ ม้ามังกรก็ไม่ยอมค่ะพยายามแบบ หวดหางแบบพยายามจะตบพระสุสาครออกจากตัวเองให้ได้กับดิ้นหนีไปดิ้นหนีกันมานะคะ คราวนี้นะคะดิ้นออกแล้วสำเร็จด้วยนะสุสาครหลุดออกจากหนวดของม้ามังกรจริงๆนะคะแต่ สุดสาครไม่ยอมแค่นั้นค่ะพยายามยื้อยุดฉุดกระชากทำทุกวิถีทางเพื่อที่จับม้านิลมังกรตัวนี้ให้ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เลยหยิบเอาหวายสายสิญจน์ที่นะคะ ที่พระฤาษีมอบให้เนี่ยนะคะ มาแล้วขว้างเข้าไปสวม เข้าที่ศีรษะของม้ามังกรพอดีเป๊ะเลยนะคะพอคว้าได้งั้นปุ๊บสุสาครก็เริ่มไล่มนต์คาถาที่ตัวเองเนี่ยท่องจำมาทั้งคืนอ่า พอมนต์คาถาถูกไล่ไปเรื่อยๆนะคะก็นะคะทำให้ม้ามังกรตัวนี้นะคะสิ้นเรี่ยวสิ้นแรงสิ้นฤทธิ์ลงอ่ายอมให้สุสาครเนี่ยจับแต่โดยดี พอสุสาครรู้ว่าม้านิลมังกรเนี่ยนะคะ สิ้นฤทธิ์แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหลังม้ามังกรแล้วร่ายมนต์คาถาต่อเพื่อจะเป็นการควบคุมม้ามังกรเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาต จบเรื่องราวในช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะถ้าอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยหลังจากที่สุสาครได้ม้านิลมังกรมาแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและพบกันใหม่นะคะ